อีกประเด็นหนึ่งครับเรานี้เราอยากจะมาพูดถึงเรื่องภูกระดึงพี่เอเพราะตอนนี้เราส่งทีมงานเราสองคนไปขึ้นภูกระดึงด้วยจริงเปลี่ยนจริงด้วยนะฮะจริงๆภูกระดึงเนี่ยปิดตั้งแต่วันที่
อา ไปแล้วไปจริงเนี่ย ค่ะ
สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาหลังการเจอเขาเรียกว่าเกิดเหตุที่มีช้างป่าทำร้ายนักท่องเที่ยวเสียชีวิต
อื ม อ๋อ
แล้วก็มีการปิดไปเพื่อจะเขาเรียกว่าดูแลเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยก่อน
ปรับระบบใหม่อืม
ใช่แล้วก็วันนี้ครับก็เป็นวันที่เปิดขึ้นภูกระดึงวันแรกนะครับ ซึ่งก็ผ่านมา สิบ วันนะฮะหลังจากที่ปิดไปนะครับ ก็วันนี้ครับช่วงเช้านะฮะบอกมีนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งครับที่เดินทางมาซื้อตั๋วแล้วก็ลงทะเบียนไว้เพื่อจะขึ้นภูกระดึงครับบอกมีการรับฟังบรรยายในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของช้างที่อยู่บนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับการระมัดระวังตัวข้อควรปฏิบัติต่างๆ ก่อนจะมีการแจกตั๋วครับเพื่อที่จะไปที่จุดสัมภาระและจุดอื่นๆฮะก่อนขึ้นภูกระดึง หากไม่สามารถตอบคำถามในเรื่องของความปลอดภัย จะไม่มีการปล่อยตัวนักท่องเที่ยวนะครับไปยังบริเวณจุดสัมภาระต่อไป
อืม
และทางอุทยานได้มีการเตรียมแอปพลิเคชัน สร้างเขาเรียกว่า Open Chat นะครับเพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็สื่อสารกับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้อย่างรวดเร็วครับ แล้วก็จากนั้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีครับก็มีวิธีการเปิดอุทยานแห่งชาติภูกระดึงรอบที่สองในปีนี้ โดยนายวีระขุนชัยรักษ์ครับรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ และนายประยูรอรัญรุตครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย มีการตีระฆัง เพื่อนักท่องเที่ยวชุดแรกครับเดินขึ้นภูกระดึงอีกครั้ง โดยเช้าวันนี้จะมีคนขึ้นภูกระดึงแล้วประมาณ สี่ร้อย คนฮะแล้วอากาศดีมากเพราะผมเห็นเช็คอากาศเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับเขาบอกว่าสูงต่ำสุดเนี่ยแปดองศาฮะมีแม่คะนิ้งอยู่ที่ริมเขาเรียกว่าที่พื้นเลย
โอ้โฮ ค่ะ น้องเราเดินขึ้นเอง
ขึ้นเองครับ
พระเจ้า
ถึงแล้วฮะถึงเขาเมื่อกี้ผมเช็คแล้วเดินถึงเรียบร้อยแล้วฮะ
กี่ชั่วโมงอะ
ไม่ได้ไม่ได้ถามแต่น่าจะห้าหกชั่วโมง
กลับมาไหวไหม พรุ่งนี้กลับใช่ไหม
<laughs> นี่ครับ
เดี๋ยวต้อง เอา เอารถไปรับ
ครับต้องเอารถไปรับ
เสียดายน่าจะถ่ายเธอมาด้วยเนาะ
นะครับ
จะได้เห็นสภาพเนาะว่าเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ